เมื่อกี้พี่วุฒิแจ้งพี่มาว่าเดี๋ยวให้ cooling break นาทีคนยิงนะพอสุกแล้วเดี๋ยวพี่จะไป
ไอไปที่ฟินเลยฟินวางวางแล้วยิงได้เลยไอไปที่ฟิน แมนแมน first touch แปะยิง ไปเดินตัวบน พอคุมด้านในไว้อ๋อตัวไหนนะครับพอ วาง พอพอเกมรับเล่นหนึ่งสองสามลุกค่อยไปเล่นสอง นิดนึงขยับนิดนึง
อยู่นี่เพื่อน เอาไว้เนี่ยเขาบอกเขากลัวระเบิด
ฟิน ไปเลยพอเดินมาอีก หน้าบอลอย่างเดียวหน้าบอลอย่างเดียวมาแล้วไปปึ๊บ ได้แล้วคุณห่างไปแล้วภูมิ เก็บก่อนแล้วรอลีโอ แข็งแกร่งพอแข็งแกร่งทำไงตัวบน ปัก เฮ้ย ให้ขาดนะครับตัดให้ขาดเร็วๆ
วินเอาไหม
ออกไปอีก ลีโอถอยดิพอถอยตาม ถอยไม่อีกพอ พอขยับไปอีกพอเล่นเกมรับก่อน พอไปเล่นรับก่อนอ่าแล้วขยายลุกมาใจเย็นๆขยายมาลุกเลย ลีโอ พอขยับออกข้าง
นี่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 
ตัวบน หลังลายหลังลายดูหลังลาย
กักไว้ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยภูมิอย่าพึ่ง
มีแต้มอยู่
โอเค ติวเตอร์ขยับเข้ามา ขยับมาเก็บจังหวะสองติวเตอร์ อ่ะพอไปเล่นข้างในกับบอสครับเป็นหนึ่งเป็นหนึ่งเหมือนเดิมหนึ่งสองสามเหมือนเดิม ภูมิดูตัวขวานะครับระวังบอลทะแยงติวเตอร์ ติวเตอร์ด้านซ้ายระวังบอลทะแยงเดินหาเลย
ทำไงให้ไม่เหนื่อย ออกบอลง่าย ห้ามเสียบอลง่ายให้เสียบอลง่ายก็มาไล่บอลไม่ได้เหนื่อย เหนื่อยว่าพยายามครองบอลง่ายเฮ้ย
คนเดียว พอคุมด้านในหน่อย พอไปคุมด้านในหลังบอสดิ
เอาบอลเท้าเท้าเฮ้ยจับบอลแข็งแรงหน่อย เวลาด้านข้างเนี้ยเองก็ first touch ขึ้นข้างหน้าไม่ใช่ไอ้คุณให้ไปไปเกอร์ปึ้งเอง first touch กลับมาหลังเองก็ต้องมาแต่งไปข้างหน้าอีกสองจังหวะแล้วกว่าจะส่งสามจังหวะแล้วแทนที่
ภูมิขยายมา ปิน
เราพลิกปึ้งทีเดียวเลย first touch ไปข้างหน้าเลยปึ้ง
ลีโอติวเตอร์ได้หมดเลยใครก็ได้
ฝากไว้อย่างหนึ่งพยายามสแกนไว้ก่อน
รับบอลก่อนอย่าเพิ่งคูเดี๋ยวเข้าไปข้างในวิ่งเข้าไปข้างใน
บอล
นี่เห็นไหมครับ
บอลมาซ้ายอ่ะ
นะไป
ดูแล้วสแกนแล้วเอ้ย
ขวา
พร้อมรับบอลด้วยแล้วปิดพื้นที่ด้วย
ภูมิ
เปล่าเออ
พอเกมรับ
ที่เข้ามาด้วย เพื่อนอยู่ไหนถูกเปล่า มองไว้ก่อน
พอเวลาเล่นเล่นเกมรับด้วย
เฮ้ยกัปตันมันไม่ได้แล้วแน่นแล้วไอ้ support อยู่เนี่ยปึ๊บพอบอลเปลี่ยนปุ๊บไอ้ตั้นทางไอ้พลิกปึ้งเปลี่ยนได้เลยเกมลุกต่อเนื่องเลย นะเปลี่ยนฝั่งนะถ้ามันแน่นแล้วถ้าไอ้ตั้นไปไม่ได้อีก กัปตัน
ภูมิรับบอลก่อนไปรับบอลก่อน
ได้ไบเกอร์ก็ได้ไบเกอร์เลือกไอ้ก็พลิกเปิดหน้าเนี่ยเปล่า
เฮ้ย
ใช้
เขาบอกไปเล่นเกมรับที่ครับตอนนี้เล่นรับแล้ว
นี่ก็มี choice เนี่ยที่เขาคืนมาอาจารย์โลได้หรือเปล่าไม่ได้เฮ้ยกัปตันได้ไหมหรือว่าเฮ้ยกูจะวิ่งข้ามฝั่งเลยมาให้เต้เลย
ไปดิไปยืนข้างบอสดิ
เปิดไม่โป่งนะ ง่ายๆเลยเห็นป่ะหรือว่าใช้สุดท้ายถ้าไม่ได้คือในปูนได้ปูนไม่ต้องรีบ เวลาเพื่อนคืนหลังเองก็จับบอลไว้ก่อนไม่มีคู่ต่อสู้พอมี พอคืนหลังเสร็จไอ้กัปตันไอ้ไบเกอร์คืนหลังให้ปูนเสร็จปุ๊บเองรีบถ่างให้เร็ว ถ่างให้เร็วเพื่ออะไรปูนถ้ามีคู่สู้เข้ามาปุ๊บปูนจะได้ออกออกบอลแต่ถ้าไม่มี เนี่ยถ้าเขากักไว้อย่างเงี้ย เองก็ครองบอลไว้ก่อนครองบอลไว้ก่อนไม่ต้องรีบ พอเขาเข้ามาไล่ปุ๊บเองก็ออกบอลแล้วเราก็กินไปหนึ่งตัวแล้ว
ว่าอะไรนี้ใช้ปะ ทีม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 
ถูกปะ เอ๊ะลงไปเฮ้ยช่วยกันเล่นหน่อย จับกลางสามเคาน์เตอร์กับตัน
ระวังของข้างกระเป๋าหล่นนะพี่
ปิ้นปิ้น
ได้
นี่ได้ยิงไกลได้นี่ได้ยิงไกลได้
<laughs>
อย่าเฝ้า
ถอยไปเลยครับถอยไปเลย
ไม่จำเป็นต้องเตะไกลเลยเอาบอลลงไปลงไปรับบอลนี่ ไปรับบอล
ไปลีโอ ฝากนะฝากได้ฝาก
แอม ไม่จำเป็นต้องเตะไกลเลยเพื่อนลงมารับบอลแล้วให้เลย
เฮ้ยแผงหลัง
เออ
ตื่นตัวมีสมาธิหน่อย
กล้าเล่นเฮ้ยบอลเท้าสุดเท้ากล้าเล่นเลย โอ้ยบ้ามันโดนประกบอยู่ และไม่ได้ให้ก่อนหนึ่ง
ตั้งนี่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 
ไป support เกอร์ support ข้างหลังก่อนแม็กเกอร์อย่าเพิ่งเข้าไปดิ แม็กเกอร์แม็กเกอร์ไม่ต้องทุ่มให้ไททันทุ่ม
ให้นัดให้นัดนั่นบอลดี
เออแม็กเกอร์ลงมา
เฮ้ย
ดูแลตำแหน่งตัวเองก่อน
แอมเอาตัวนี้ เคขวาเค
ไม่ใส่รองเท้ามา
มาทะแยงเลย อ๋อเดินโฉบ โฉบลีโอไม่โฉบมา โฉบหน่อยครับคุณต้องโฉบหน่อย
ให้ก่อนพักกันแล้วไปไปช่วยไอ้ตั้นหน่อย
จังหวะตื่นตัวจังหวะการโฉบบอลต้องมีครับคุณทำได้ผมเชื่อ
ฮัลโหลอย่าเพิ่งหนีไปช่วยไอ้ตั้นก่อน
แอมเอาตัวหลังอ่ะ
ไป
เกมรับเกมรับเรียกมา
เฮ้ยไม่เรียกบอลหน่อยเฮ้ย
ดูคู่ด้วยไททันลงไปเลย
เกมรับเรียกมาเลยคู่เลย ไม่ฟรีไม่ฟรี
เฮ้ย สื่อสารกันหน่อย
ไม่ตรวจไม่รู้ เออเขาบอกว่า แลกไว้ก่อน
สื่อสารกันหน่อยครับ
พร้อมพร้อมพักถ้าเขาเล่นสั้นเดินเลยนะพัก
โลไหลข้างบนไหลข้างบนไหลข้างบน
มาเลยดันมาเลยอ่าเยี่ยม
ไหลข้างบน
ไม่เดินไม่เดินเล่นดูคู่ก่อนฟาโลดูคู่ตัวเอง
หัวไปโฉบลีโอไป ไปดิลีโอไม่ต้องกลัวลูก
ให้พักแล้วเป้หนึ่งหนึ่งจี้เข้าหาประตู
ลีโอถอยไปอีกดี
โดดึงขึ้นมาข้างบน
อ่าเดิน
เลโก้ดึงขึ้นไปแล้วค่อยวิ่งออก
คนเดียวพออย่าเพิ่ง บูมตัวหลัง
หน้ากับตามไม่เป็นไรไปหน้าบอลเบเกอร์
ไปดิพอคนเดียว
แก้ไขแก้ไข
ฝากหน่อย ฝากหนึ่ง โอ้
อย่าบอลล้มเองอย่าบอลล้มเองเล่นมาอย่าบอลล้มเอง
ย ฝากเคลียร์ไปเลยโอเค จังหวะฝากฝากได้ฝากครับ
แต่ไม่ต้องทุ่มแต่ไม่ต้องทุ่ม
เออนั่นแหละก็ให้มัน
ไปนะข้างบน
ครับขยับไปอย่ายืนทับกัน
ไปคุมด้านในก่อนลีโอโอเคพอดูตัวนี้ตัวทุ่ม
และฟาโลให้ก่อน
ไปภูมิดูตัวหลังไปอีก
พักให้ก่อน
ตัวหลังนี่ภูมิ
อ่า เกอร์เกอร์ไอ้ไตตันไงก็แปลดิมองก่อนดิ ไม่ต้องรีบดิใจเย็น
ขยันหน่อยครับ คุณเดินอ่อยแล้วนะ
แหละแบ็คเกอร์ตัวนั้นไตตันตัวบน ไอ้พักเดินได้แล้วนะ
โยใหญ่ไปนู่นดิพอใหญ่ไปนี่กูอย่าเพิ่งหนี
ไม่ประมาทไม่ประมาท
เป็น
ช่วยกันเล่นเฮ้ย
อ้าว
ก็ช่วยกัน
โอ้ย
ไม่พวดครับ ให้ไปก่อน
ฝากไปเลย ไป ฝาก ไม่ได้อะ
มาเร็ว
ฝากไปก่อน ฝากไปก่อนแน่นฝาก ไปเดี๋ยว ไปเอง เอาไปถึงด้านใน อ๋อ
คุณเจอ
ไปวิ่งมานี่วิ่งวิ่งวิ่งมาเร็ว นัดวิ่งมา วิ่งมานี่แทงหลังมานี่ เฮ้ยเฮ้ยหยิบกระดานที่เกมไม่ค้นหน่อย
คุยกันคุยกันไม่เป็นไร
ทางส่งมา กระดานนะ เร็ว
พักไม่ต้องไปทับตำแหน่งไอ้ไตตันพัก
ก็ร้อนเหมือนกัน
เฮ้ย
ยังไงนะ ขึ้นใหม่
เฮ้ย
เป้ช่วยก่อนเป้ แล้ว
ไอ้ดู
ตามเลย
เพื่อนแตกแล้วเพื่อนแตกแล้วโน่
เฮ้ย
ไอ้คุณซื้อแข็งแรงหน่อยคุณซื้อพร้อมหน่อย
มานี่ นี่ปีเตอร์อันนี้นี่
ลองเข้าไป
บอล กูหน้า
เล่นบ้าง
นี้วางแยง นี้วางหรือให้ตัวนี้ เข้าใจไหมครับ
เยี่ยมมากไปเข้า
รู้ไหมครับ น้ำเยียบยืดจากด้านหลังอ่ะแล้วตัวนี้ผู้สาประตู
ทำไมไม่ได้ตั้งไง
ใช่ไหม แยงมุม บอลแยงมุมมาเลือกเล่นกับตัวบน
เชิญครับเชิญครับ
เดิน
เชิญครับ
เย็นบอส
เฮ้ยบอลมันมาจะมาตลอดอ่ะหนูต้องพร้อมไว้ดิ
ในโคเตอร์
เชิญครับลงไป
บอกตลอดเลย
ตัว
ในสนามต้องคุยกันนะเฮ้ยอะไรไม่สามารถลงไป เออทนดิเขาว่าร้อน
ไม่รู้มันจะกระดอนมาตรงไหนไอ้ยิน
เข้าใจไหมครับ แผงหลัง
ตลอด
ร้อนมันร้อนกันหมดเนี่ยเขาเล่นสนามเดียวเราอดทนนิดนึง
ครับครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ
ไปพี่กดหยุดเวลาไว้นะ
ตื่นตัวหน่อยครับตื่นตัวหน่อย
บอลมันโล้มาเดินอยู่เลยบอลโล้มาจ็อกมาดิ
กูฝั่งเนี้ยมึงออกมาให้มันไวหน่อยดิ balance ขวา balance ซ้ายไม่เท่ากัน
ช่วยแล้วแข็งแรงหน่อย
เปล่าแล้ว
เก็บ
ไม่ได้ไหลน้องมันเล็กกว่า บอลใหญ่ไง
ลีโอ
เกมรับเร็ว
เฮ้ยฟินชิคฟิวเตอร์บอส บอสมาดิ การหันหลังให้บอล
ขยับขยับขยายเพื่อนหน่อย
ไป
ไม่เพลินไม่เพลินทำเมอร์
อ่าจังหวะสองตอนนี้ไม่เล่นแล้วนะพอ เล่นจังหวะสองชิงเล่นจังหวะหน่อยครับอย่าปล่อยให้บอลตก รู้ว่าเหนื่อยเหนื่อยกันหมด
เอา
ภูมิเอ้ยภูมิรอบอลใจเย็นภูมิตัวหลังไว้ ตามไปพอโอเค
มีเวลาทำไรวะเขาเลี้ยงยิงแค่นั้นเอง
เดิน
แข็งแรงหน่อยเขาแค่ตัวใหญ่แล้วเบียดเขาดิกระแทกเขาดิ
เฮ้ยช่วยกันหน่อยดิ
เลโก้กล้าโยกเลย
อย่าไปยืนรอวิ่งหาบอลไปไปก่อน ไม่ไม่ ครับบอล
ไปเชื่อม
ใจเย็นไม่ต้องเร่ง
พอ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 กล้าบังกล้าหลบ อะไรตีใหม่
ตามไปเลยตามไปเลย
เตอร์วิ่งมาตรงกลางเตอร์วิ่งมาตรงกลาง
พอติดไหม
โยให้โฉบ ไม่โฉบเลย เก็บไอ้เก็บ ครับ ติวเตอร์
ไอวิน
จังหวะโฉบต้องมี
อะตอมเข้าแล้วหนูไม่ลองอ่ะ
โฉบเข้าใน
ยืดลองดิ ได้เคลื่อนใหม่ข้างบน
นัด
ข้างใน
ภูมิ นิ่งๆใจเย็นๆคุณแตะบอลยาวมากเลยนะครับนะ
ข้างใน โก้ มาเร็ว ข้างในเร็วไอ้เลโก้ดึงมาเลโก้ปล่อยดึงมา บนไปเดินหนึ่งได้เส้นใหม่ไม่ได้เส้นใหม่ไม่ได้กับทีม ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นเกมรับเล่นเกมรับ
ยังใจเย็นใจเย็นรอเขาเตะยาว
ปินข้างในข้างใน ปินเป็นแกนให้ได้ปินเป็นแกนให้ได้
คนเดียวคนเดียวพออ่านคู่อย่าเพิ่งออก
หาจังหวะชิงเล่น
คุมด้านใน
หาจังหวะชิงเล่น
โอเคทัดทัดทัด
เยี่ยมมากไอเวน หาจังหวะชิงเล่นให้ได้
แต้มแต้มตามมาเลยแต้มตัวฟรีไว้แต้ม
เนี่ยจังหวะแบบเนี้ย
หาจังหวะชิงเล่นทุกครั้งถ้าไม่ได้
เนี่ยเนี่ยจังหวะแบบนี้แล้วไม่ตามเรา ไปดิโอพอมาพอมา น่าเห็นไหมครับ ดีแล้วดีโอดีแล้ว
ไงพุ่ง
เพื่อนไม่มาเติม เฮ้ยอีกสี่นาทีคุณจะให้เขาป่ะถ้าคุณให้เขานั่นเลย อ๋อ บูมพีคอย่าให้พูด
เคลื่อนใหม่เคลื่อนใหม่เคลื่อนใหม่
บีบเขาดิ ติวเตอร์ เดี๋ยว อย่าประมาทครับ คนเดียวดีโอ พอหน้าบอลไว้อย่าพูดดีโออ่านเกมอย่าเพื่อน
กว้าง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 
ฟินฟินอ่านเกมตัวหลัง ไปขยายออก
จานจานดูเด็กก่อน
ต่อต่อช่วยต่อ ไม่รอไม่รอบอลใจเย็นดูหน้าบอล
มาเลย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 
เฮ้ยเขายิงไกล
น้ำแล้วออกมาเลย
เดินลีโอไป บีบบีบอีกลีโอบีบอีกใจเย็นไม่พูดนั่นแหละ เฮ้ยพอภูมิ เฮ้ย ใจเย็นภูมิ ขยับเข้ามาดิขยับเข้ามา ติวเตอร์
เล่นลูกเล่น
ไป
ไม่ขยายผมมันลุมตลอดอ่ะ
พอก่อนพอถ้า
มันก็แจกออก
ทีเดียว
เงี้ยหนูก็ขยาย
พอต้องช่วยเล่นนะครับ แย่พอเดินดิ อ่ะคุณผมไม่เกินคุณให้เขานะครับ
เช่นเดียว
กลางหายเห็นไหมครับ
ไปเลย
กลางหายเห็นไหม
คนมีบอลปึ้ง
ดีดีดีเดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
คุมพื้นที่อย่าให้บอลตกอย่าให้บอลตก อย่าให้บอลตก
ปิ้นคิดเร็วคิดเร็ว
ดีดิ
โอ้คิปเปอร์เล่น ยี่สิบเอ็ดถอยมายี่สิบเอ็ดบอลเราตามถอยมาเลยเล่น
ปล่อยบอลตกเลยไป ลีโอลีโอ โอเคถอยถอยกลับมาติวเตอร์คุมด้านในก่อนภูมิไปคุมด้านใน อย่าให้บอลตกทีเดียว ไป
ระวังกันระวัง
ขยับไปดิเฮ้ย
ระวังกัน เล่นเล่นต่อไปเล่นต่อไปเล่นต่อไป
ลีโอลีโอมาก่อนลีโอขยันหน่อยดิ หน้าบอลเฮ้ยคุณจะให้เขาใช่ไหมครับ ถ้าคุณให้เขาก็นั่นแหละ เนี่ยจังหวะไหน เนี่ย เก็บก่อนเก็บ คนเดียว ช่วยกันช่วยกันเฮ้ยคุณจะให้เขาใช่ไหมครับ พอ
โดออก โดไปไหนโด มีเวลานะมีเวลานะ แต่ไม่ต้องออกยากออกง่าย
ให้เขา ทำตลอดแทนที่จะสี่เวลาสี่นาที
ๆไปเริ่มเลยดิพอแล้ว
เอาไหม
ระวังกันระวังกันลูกโอเคระวังกันระวังกันระวังระวังลูกระวังกัน การเปลี่ยนตัวนะลูก
ว้า อืม
ยิงเล่น ซื้อ ปิ้น
จานเปลี่ยนตัวอยู่อ่ะจาน
ติวเตอร์ขยับกลับมา ไปดิบอลบังหน้าบอลได้เลยบังออกก่อนโอเค ยิงยิง
ดูคู่ดูคู่
ใจเย็นใจเย็น อย่าเพิ่งอย่าเดินนะ
โด
เดิน
เล่นแล้วเพมัส
ไปด้านในก่อนโดแคบก่อน
ออกอย่าเข้าไปข้างใน
เล่นแล้วเนี่ย
ออกเข้าไปในบอลบอลฟินฟินฟิน โอ้
เดี๋ยววินเพมัสเอาหลัง เล่นแล้วพี่เค
เฮ้ย
เก็บ มาชัวร์ ชัวร์
เดินเลยเดิน เดิน
ออกเร็ว
เดินเดินแล้วฝากดิ ฝากก่อนขยับดิ
ๆนะวินให้ก่อน
ที่พี่บอลที่พี่บอลได้ต่อไปได้ต่อไป
โอ้ ฝากภูมิบางหน้าบอลไม่ฟาวไม่ฟาว แย่ที่บอล
โอ้
ตัวหน่อย
ไม่ฟาวไม่ฟาวขยับ ไม่ฟาวเดียวเดียวขยับมา
ต้องชิงเล่นก่อนชิงเล่นก่อนทุกครั้งบอลมาชิงเล่นก่อน
นี่ต้องเป่าไว้มั้ง
มันไม่ปล่อย
ได้ได้เขาก็เตะ
น้องจิ้มที่บอลนะครับน้องจิ้มที่บอลน่ะ